ตอนนี้ไป ก็จะขอนำประวัติ ที่เรียกว่าเป็นบุคคลตัวอย่าง มาแสดงให้บรรดาท่านทั้งหลายได้รับทราบ แต่ว่าบุคคลตัวอย่างนี้วันนี้จะไม่นำพระสูตรมาเล่าสู่กันฟัง ผมจะนำเรื่องราวที่ผมผ่านมาเองมาเล่าสู่ท่านฟัง เพราะว่าด้านพระสูตร มีหลายคนที่พูดให้ฟัง ว่าไม่เชื่อพระสูตร บางรายก็ถือว่าเป็นคนสมัยโบราณเล่านิทานเป็นการนั้นเล่านิทานสู่เด็กฟัง หาเหตุหาผลไม่ได้ แต่ความจริงเรื่องพระสูตรนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสเอง แล้วก็บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายก็พยายามรวบรวมกันไว้ แต่สูตรบางสูตรบางทีในสมัยที่เดรัจฉีเข้ามาครอบงำ คือว่าพวกเดรัจฉีเข้ามาแทรกแซงโหวตในพระพุทธศาสนา ก็นำเรื่องราวที่ไร้สาระไร้ประโยชน์เข้ามาแทรกแซงไว้ก็มีมากเหมือนกัน แต่นั่นเราจะพิจารณาได้จากเหตุจากผล ถ้าเรื่องที่นำมาแทรกแซงนี้จะมีเหตุมีผลน้อย บางรายก็ไม่น่าเชื่อเสียเลย อย่างเรื่องของพระวินัยบางเรื่อง ถ้าเป็นพุทธพจน์บทพระบาลี ก็เชื่อได้แน่นอน สำหรับสำหรับอรรถกถาจารย์ซึ่งเป็นแนวทางที่พระอรหันต์อธิบาย ก็พอเชื่อกันได้ แล้วก็มีเหตุมีผลดี ถ้าไปพวกดีกาจารย์เกจิอาจารย์ก็คบยากเต็มที ดีกาจารย์ที่ดีก็มีเกจิอาจารย์ที่ดีก็มีแต่ที่เลอะเทอะก็มีมาก อย่างในตติยสามน แก้เรื่องอายุครบของคนตายและไม่ตายไว้ เอาซะเอาเรื่องไม่ได้เลย นี่สำหรับเรื่องนี้ต่อไปคือว่าท่านฟัง เรื่องนางปตาจารามาแล้ว ก็หวังว่าบรรดาท่านทั้งหลาย คงจะจดจำและมีความรู้สึก ในเรื่องกฎของกรรม ในด้านของนางปตาจาราได้ดี ให้อีกรายการหนึ่งเรื่องของทุกข์ในอริยสัจ เรื่องของนางปตาจาราชี้ชัดในเหตุผล และก็ธรรมะที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงแนะนำ ที่เราเรียกกันว่าไตรลักษณญาณ คืออนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขังเป็นความทุกข์ อนัตตาต้องสลายลงไปในที่สุด ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต เรื่องของนางปตาจาราก็เป็นครูได้อย่างดี และมาในเมื่อค่อนขั้นสุดท้ายคนที่มีเชื่อฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ในที่สุดใช้ปัญญานิดหน่อยอย่างนางปตาจาราก็เป็นอรหันต์ได้หมดทุกข์ เป็นอนุว่าประวัติความเป็นมาของนางปตาจารา ถ้าบรรดาท่านนักปราชญ์ทั้งหลายจะบอกว่าเป็นเรื่องที่เขียนขึ้นมาทีหลังก็ช่างเถอะ แต่ถ้าว่ามีเหตุมีผลพอ การฟังการอ่าน การศึกษาต้องใช้เหตุผลเป็นสำคัญ อย่าใช้แต่สัญญาจงมีปัญญาประกอบด้วย สำหรับเรื่องที่ท่านจะฟังต่อไปนี้เรื่องของผมเอง ผมขอยืนยันทุกอย่าง เพราะว่าเป็นเรื่องที่ประสบมากับตัวเองนั่นก็คือความตายของผม ผมเป็นคนเคยตาย แล้วก็ตายมาแล้วหลายวาระ ทั้งนี้ก็เป็นอำนาจของกฎของกรรมอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าปาณาติบาต ปาณาติบาตนี่ไม่ใช่ชาตินี้ชาตินี้ผมฆ่าสัตว์น้อยตัวเต็มที ถ้าจะประมวลสัตว์ที่ถูกฆ่าทั้งหมดไม่เกินสิบตัวโดยเจตนา แต่ถ้าว่าสำหรับเรื่องคนชั่วเป็นโจร นั่นอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก ทำก็เพราะเหตุผลเขาทั้งหลายเหล่านั้นสร้างความเดือดร้อนให้แก่บรรดาพี่น้องปวงชน แต่แล้วเขาไม่กี่คนคนทุกคนไม่สู้ สมัยนั้นผมเป็นเด็ก ผมมีความคิดเห็นว่าถ้าเราฆ่าเสือตายหนึ่งตัว สัตว์เล็กๆในป่าจะมีความสุขเป็นสุขนับหมื่นนับแสน ฉะนั้นคนที่ประกาศตนว่าเป็นคนผมก็ไม่เคยทำไมเขา ถ้าคนประกาศตนตนว่าเป็นมนุษย์ผมก็ไม่เคยทำอะไร แต่ว่าคนที่ประกาศตนเป็นเสือนี่ผมสังหารมาสามสิบศพเศษ เพราะผมบอกแล้วนี่ว่าถ้าฆ่าเสือตายตัวหนึ่ง สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เคยถูกเสือเบียดเบียนนับหมื่นนับแสนจะมีความสุข ก็เพื่อประโยชน์ความสุขของสัตว์เล็กสัตว์น้อยจึงได้ทำลายเสือเสียแต่ว่าเสือที่ทำลายเป็นเสือ สองขาแล้วมีสองมือ นี่กรรมที่ต้องทำให้ผมตายอาจจะเป็นอุปฆาตกรรมในด้านนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นอุปฆาตกรรมในด้านอดีตก็ได้แต่ว่าสมัยตายครั้งก่อน กรรมที่สังหารคนร้ายยังไม่มีเพราะยังเป็นเด็กอายุเพียงสิบสองปี ท่านฟังไปแล้วก็ค่อยๆคิดด้วย ผมไม่ใช่จะนำมาเป็นทำนองที่เรียกว่าเล่านิทานสู่กันฟัง ต้องการให้ท่านฟังเพื่อการศึกษา คือว่าในสมัยเป็นเด็ก ก่อนจะตายก็ต้องพูดประวัติกันสักนิดหน่อย เมื่อผมบอกประวัติท่านไปแล้วท่านจงอย่ามายกย่องสรรเสริญผมว่าเป็นคนดี แต่ความจริงอาการอย่างนั้นไม่ใช่อาการของศรัทธายังไม่ใช่คนดี คือว่าท่านแม่ของผมเป็นคน หนักไปในด้านบุญกุศล เป็นคนเจ้าระเบียบ ความจริงการศึกษาของท่านไม่ดีไม่เด่นอะไร <coughs> ถ้าพูดเรื่องการศึกษากันแล้วรู้สึกว่า พวกท่านสู้เราเรากันไม่ได้ เราศึกษากันมาดีกว่ามาก แต่ก็อย่าลืม เพื่อการศึกษาที่เราจะได้มาอาศัยจากทุนของท่านน้ำพักน้ำแรงของท่าน หยาดเหงื่อแรงงานของท่าน ท่านเป็นผู้อุปการะทั้งชีวิตทั้งด้านความรู้และความประพฤติ ฉะนั้นพ่อแม่ของผมผมถือเป็นสรณะใหญ่ เวลาจะไปไหนผมต้องไปไหว้พ่อไหว้แม่ก่อน ก่อนที่จะไหว้คนอื่นถ้าพ่อแม่ไหว้อยู่ตรงนั้นผมจะต้องไหว้พ่อไหว้แม่ผมก่อนไหว้คนอื่น เว้นไว้แต่เพียงว่าถ้ามีพระอยู่ที่นั่นผมก็ไหว้พระก่อนทางนี้ผมก็ต้องดูซะก่อนว่าพระองค์นั้นเป็นพระหรือเปล่า หรือว่าพวกอุปสมชีวิกา ที่บวชอาศัยพระศาสนาเลี้ยงชีวิต เอาพระศาสนาเป็นบันไดก้าวไปประกอบอาชีพ คนพวกนี้พระพวกนี้ผมยังไม่ไหว้ก่อน ผมก็จะต้องไหว้พ่อไหว้แม่ผมก่อนผมถือว่าพ่อแม่ผมมีความสำคัญกว่า แต่ว่าถ้าพระที่ท่านดีจริงๆ ผมก็ยอมไหว้ด้วยความเคารพ นี่เรามาว่าว่ากันถึงระเบียบ ตอนนี้ระเบียบในสมัยเมื่อตอนเด็กๆผมถูกพ่อแม่สอนมาแบบนี้ นับตั้งแต่พูดยังไม่ค่อยจะชัด วิ่งยังไม่ถนัดพอเดินได้ก็คล่องหรือไม่คล่องก็ไม่แน่นัก ความจำมันจำได้ว่าก่อนจะนอนคือว่าเวลากลางคืน ท่านแม่บูชาพระทุกคืน หัวค่ำแล้วก็เช้ามืดอีกครั้งหนึ่ง เวลาท่านบูชาพระท่านก็เรียกลูกทุกคนนั่นแหละ ไม่ใช่เฉพาะผม เข้าไปร่วมการบูชาพระด้วย เมื่อท่านตัวจุดธูปเสร็จ ท่านก็นำว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเดมิ อย่างนี้อย่างที่เราว่ากันผมก็ว่าตาม แต่การว่าก็เป็นการว่าแบบนกแก้วนกขุนทอง ไม่ใช่ว่าจะมีปัญญารู้เรื่องราวอะไรสักนิดหนึ่งก็ไม่มี เพราะว่าไปอย่างนั้นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไม่ว่าเกรงแม่จะตี เสร็จจากการนมัสการพระแล้วท่านก็สอนสอนตั้งนะโม ตั้งนะโมจบก็ว่าสรณาคมคือพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินี่ผมขอพูดย่อนะ สามวาระทุติตาติเหมือนกัน หลังจากนั้นท่านก็สอนการสมาทานศีล เมื่อสอนการสมาทานศีลเสร็จท่านก็ยกโทษและยกคุณของศีล ว่าเราเป็นคนมีศีลมีประโยชน์ยังไง ว่าเราเป็นคนทำลายศีลเรามีโทษแบบไหนท่านก็ที่ชี้โทษปัจจุบัน เช่นการข่มเหงเขาทำร้ายร่างกายเขาชกต่อยเขาเราต้องถูกมีโทษ ถ้าเราลักเราขโมยเขาเราก็ต้องถูกมีโทษถูกชาวบ้านเขาเกลียด และต้องติดคุกติดตารางข้อแรกเราชกเขาเขาก็ชกเรา ดีไม่ดีผู้ใหญ่ก็อย่าลงโทษนำมาเฆี่ยนตี ข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจารท่านบอกว่าลูกเขาเมียเขาอย่ายุ่ง เพราะเป็นเด็กรู้สึกว่าข้อนี้ยังไม่สอนมาก ข้อที่สี่การพูดปด ใช้วาจาหยาบ ยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน พูดเรียกว่าทะลึ่งบ้องประเภทที่เรียกว่าไร้ประโยชน์ อันนี้มีโทษทำให้ชาวบ้านเขาเกลียด ไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยไม่เป็นที่รักของคน ถ้าเว้นเสียพูดแต่ความจริงใช้วาจาอ่อนหวานใช้วาจาสุภาพ ว่าใช้วาจาสร้างความเป็นมิตร ใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตคือเป็นวาจาที่มีประโยชน์อันนี้คนเขารัก และการดื่มสุราเมรัยเป็นของไม่ดี เป็นอันว่าท่านพ่อก็ดีพี่ก็ดีคนในบ้านทั้งหมดเขาไม่กินเหล้ากัน เป็นอันว่าท่านอธิบายฟังว่าพ่อเคยกินเหล้ามาในกาลก่อน แล้วท่านพ่อก็เห็นว่าประโยชน์แห่งการกินเหล้าไม่มีมันมีแต่โทษ ท่านก็เลยเลิกจากการกินเหล้า ฉะนั้นถ้าพ่อเห็นว่าการกินเหล้าดีพ่อก็ต้องกินเหล้าต่อ นี่พ่อต้องเลิกจากการกินเหล้าก็เพราะว่าพ่อเห็นโทษแห่งการกินเหล้า พ่อจึงเลิก เป็นอันว่าท่านพ่อนี่ท่านเลิกจากการดื่มสุราเมรัยเมื่ออายุยี่สิบปีเศษในสมัยที่พบหลวงพ่อปานแล้ว ท่านชี้โทษให้เห็นอย่างชัดๆง่ายๆทุกวัน ในเรื่องของศีล และท่านก็บอกว่าตายแล้วจะเป็นเทวดา เทวดานี่มีสภาพสวยสดงดงามมาก หลังจากนั้นเวลานอน ก่อนจะนอนท่านก็สอนให้ภาวนาว่าพุทโธพูดให้ฟังเสียงดังๆให้ท่านได้ยินสามครั้ง เพราะว่าสามครั้งแล้วท่านก็สั่งว่าหลังจากนั้นให้นึกว่าพุทโธจนหลับไป แต่ตอนนึกนี่เราจะนึกหรือไม่นึกท่านไม่รู้วาระน้ำจิตของเรา เป็นอันว่าผมก็ฟังไป แต่จำได้เรื่องศีลเรื่อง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 สรณาคม การเคารพในพระพุทธเจ้าการเคารพในพระธรรมการเคารพในพระสงฆ์เป็นของดีถ้าอธิบายเล่าเป็นนิทานให้ฟังทุกคืน รู้สึกว่าพระสูตรต่างๆท่านจำได้มาก เพราะว่าสมัยนั้นหลวงพ่อปานเป็นผู้ฉลาด เวลาจะคุยอะไรกับใครก็มักจะยกเอาพระสูตรขึ้นมาเล่าให้ฟังเสมอ ผมก็จำพระสูตรได้ดีว่าคนที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ มีความดีหลายอย่างเกิดมาเป็นคนรวยบ้าง เกิดไปเป็นเทวดาบนสวรรค์บ้างเป็นพรหมบ้าง และคนที่มีความกตัญญูรู้คุณเป็นคนดี เป็นที่รักของคนทั่วไปเมื่อเป็นคนอยู่ก็เป็นคนดี เมื่อตายเป็นผีก็เป็นผีดีเพราะว่าเขาก็ยกย่องสรรเสริญ ว่าคนที่ตายนี่เป็นคนดีจริงๆ เวลาที่มีชีวิตอยู่ก็มีความรู้สึกว่ามีคนรักถ้าเรามีความกตัญญูรู้คุณ ต่อบุคคลผู้มีคุณถ้าใครเขาจะเกิดสร้างความดีเพื่อเราเขาก็เต็มใจทำ อันนี้ผมก็จำไว้เหมือนกัน ท่านพูดทุกวัน เรื่องคุณของพระรัตนตรัยเรื่องความกตัญญูรู้คุณ นี่ก็เรื่องการทรงศีลให้บริสุทธิ์ การเจริญสมาธิจิตท่านบอกว่าคำภาวนาว่าพุทโธ หลวงพ่อปานสอนคนทุกคนถ้าใครภาวนาไว้จิตใจจะมีความสุขจะเป็นที่รักของบุคคลทั่วไป ผมก็ทำเมื่อเด็กๆก็ว่ากันอย่างนกแก้วนกขุนทอง อาศัยที่เกิดความเคยชิน ในการต่อมาคำว่าพุทโธก็ขึ้นใจ การแสดงความเคารพในพระรัตนตรัยก็ขึ้นใจ และการกตัญญูรู้คุณก็ขึ้นใจ อีกอันหนึ่งอปจายนกรรมกรรมคือความอ่อนน้อม มีความเคารพในผู้ใหญ่ ที่แก่กว่าแม้แต่เกิดหนึ่งวันเราก็ต้องยกมือไหว้เพราะถือว่าเขาเป็นพี่ เป็นผู้มีความเจริญด้วยวัย อันนี้ก็ทำปฏิบัติเป็นปกติ ดีไม่ดีไปบ้านไหน เขามีลูกสาวตอนนั้นผมรุ่นหนุ่มเขาบอกว่าคนนี้อายุแก่กว่า เราก็ยกมือไหว้ เล่นเอาเจ้าสาวท่านผู้เป็นสาวมีความอายวิ่งหนีเข้าห้องไปเลย แต่นี่เป็นเรื่องของท่านการไหว้ของผมผมไหว้ในฐานะที่ผมมีความเคารพในท่านแม่และท่านพ่อ ท่านสอนให้ไหว้แล้วเราก็ไหว้ด้วยความจริงใจเคารพว่าเขาเป็นพี่ แต่แต่ว่าท่านสุภาพสตรีที่วิ่งหนีบางทีจะไม่เคยมีใครที่เป็นหนุ่มไล่เลียงกับท่านไหว้ท่าน ก็เกิดความอาย แล้วก็วิ่งหนีเข้าห้องไปนี่เป็นเรื่องของท่าน สำหรับคำสอนของท่านทุกอย่างเป็นปัจจัยที่ดีที่สุด จะถือกันไปทีก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ที่ว่าไปที่ไหนมีคนไว้วางใจ อยากให้นอนค้างอยู่นานๆอยากให้กินอาหารดีๆมีแต่คนจัดสรรที่ให้เป็นสุข นี่เป็นเป็นเรื่องคำคำสอนของคนแก่ที่ไม่ได้เรียนหนังสือ ในการชินในตอนนี้ผมก็จะคุยฟังสักนิดก่อนจะตาย เพราะว่าเมื่อภาวนาว่าพุทโธต่อมาอาการทุกอย่างมันก็จับใจ จะนั่งจะนอนอยู่ที่ไหนในยามว่างก็ใช้คำว่าพุทโธ เป็นปกติ จะเดินไปไหนมาไหนผมเป็นคนกลัวผี ท่านก็บอกว่าพระพุทโธนี่กันผีได้ เมื่อเมื่อในเมื่อผมเป็นคนกลัวผีท่านบอกว่าพุทโธกลัวผีกันผีได้ผมก็ว่าพุทโธเรื่อยไปเพราะกลัวผี จะให้พระพุทโธเป็นผู้ขับผี เป็นอนุวาคติของคนโบราณมีประโยชน์ ในการทำอย่างนี้จนกระทั่งมีความรู้สึกอย่างหนึ่ง บางทีนั่งพอสบายๆพอเริ่มใจเป็นสุข คือนั่งคุยนั่งเล่นกับเพื่อนมีอารมณ์วิวพอมีสุขเดี๋ยววิวคล้ายตกจากที่สูง นั่นแสดงว่าอารมณ์จิตเข้าถึงปฐมฌานแต่มันทรงอยู่ไม่ได้ อาการอย่างนี้เป็นมาตั้งแต่เด็กๆพออายุประมาณเจ็ดปี ถ้าเข้าไปในบ้านไหน มีอะไรสำคัญความรู้สึกมันบอกหมด ถ้าเวลานอนคนที่บ้านนั้นเคยตายแล้วกี่คน เขาก็จะมาหากันทุกคนพูดพูดคุยด้วย <coughs> เวลาที่จะพูดมาคุยก็คือว่าก่อนตื่นเล็กน้อย เมื่อตื่นขึ้นยังไม่ตื่นสนิท ตื่นไม่เต็มที่และขณะที่ก่อนจะหลับพอเคลิ้มเคลิ้มจิตสบายๆก็จะรู้หมดว่าที่บ้านนั้นมีอะไรบ้างมีคนตายกี่คนมีความสำคัญแค่ไหนมีเทวดารักษาหรือเปล่าเพราะเขามาให้เห็น ทั้งนี้ก็เพราะอาศัยคุณแห่งพุทโธ นี้ต่อมาเมื่ออายุสิบสองปี เวลานั้นผมจำเดือนไม่ได้ ว่าจะเป็นเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา จำได้แต่เพียงว่าชาวบ้านเขายังว่างกันอยู่ ถึงจะเป็นเมษาหรือพฤษภา ยังไม่ลงมือทำนากันแต่ว่าแดดร้อนจัด ท่านพ่อไม่อยู่เห็นว่าสถานที่ที่มีอยู่มันน้อยเกินไป จึงไปหาจับจองที่ใหม่เพื่อที่พอเข็นลูก ผมอยู่กับท่านแม่เพียงสองคน วันหนึ่งนักสุราบาลทั้งหลาย เขามากินเหล้ากันแต่ความจริงบนบ้านผมไม่มีใครเขากินเหล้า แต่ท่านแม่กับท่านพ่อท่านใจดีคนจะติดเหล้าก็ติดได้ คนจะกินเหล้าก็กินได้ท่านไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็เลี้ยงดูปรูเสือให้กับแก้มหาให้ นั่นแสดงถึงน้ำใจดีของท่านท่านมีเมตตา ฤดูนั้นก็เต็มไปด้วยความโรคร้ายระบาด ในระหว่างนั้นอหิวาตกโรคเกิดขึ้นแก่บรรดาประชาชนทั้งหลาย สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ตายกันเกลื่อนต่อมาก็เป็นเรื่องของคน สำหรับเรื่องนี้ก็เคยพูดมาแล้วในหนังสือ ขอไม่นำเรื่องราวละเอียดมาพูดจะให้บทเป็นบทเรียนสำหรับนักปฏิบัติเท่านั้น ไม่ใช่มุ่งหมายในการที่จะบรรดาเล่าเรื่องให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังในทำนองนิทาน ตอนวันตอนต้นวันนี้กินเขากินเหล้ากันเขาเอาให้โข่งมาพล่า เมื่อพล่าแล้วเขาก็เริ่มกินเป็นกับเป็นแก้มผสมกับเหล้าก็เรียกผมไปกินด้วย ในเมื่อผมไม่กินเหล้า เขากินเหล้ากัน ผมก็กินแต่ให้โข่งพล่า กินไปจนเต็มอัตราวันต้นไม่มีอะไรสำคัญ วันรุ่งขึ้นเวลาประมาณแปดโมงหรือเก้าโมงเช้าท้องถ่ายอย่างหนัก สามครั้งหมดแรง ท่านแม่ได้ให้ยาโบราณกิน แล้วก็สั่งคนให้ไปตามท่านลุงมาด่วนเพราะว่าท่านลุงนี่เป็นแพทย์ทั้งแผนโบราณและแพทย์แผนปัจจุบัน ท่านใช้ตำราของพญาแพทย์พงษา สำหรับแผนเจ้าเจ้าเจ้าคุณแพทย์พงษานี่ความจริงท่านเป็นแพทย์ทั้งโบราณและปัจจุบัน ผมไม่รู้จักท่านแต่เห็นหนังสือของท่านว่าอย่างนั้น อธิบายตำราแพทย์แผนโบราณแต่มีแพทย์แผนปัจจุบันติดมาด้วยเข้าใจว่าท่านมีความรู้ทั้งสองอย่าง ท่านลุงของผมก็มีความรู้สองประเภททั้งแพทย์แผนโบราณและแพทย์แผนปัจจุบัน ทั้งนี้ตาผมเป็นหมอประจำองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า นี่ขณะไปวันขณะเมื่อท้องถ่ายหนักท่านลุงมาผมตาลายเสียแล้ว ในตอนนั้นท่านก็ให้ยาเข้าใจว่าจะเป็นยาบำรุงหัวใจ ใจเริ่มสบายแต่ก่อนที่ท่านลุงจะมาท่านแม่ก็เอาพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ที่มีความสวยงามมากเพราะเป็นพระที่ผมรักเป็นทองสีอาราม มาตั้งไว้ข้างๆพอเห็นถนัด แล้วก็จุดธูปกระแจะท่านบอกว่าลูกรัก ขอลูกจงมองดูพระจำภาพพระให้ได้ แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธ พระจะช่วยลูกให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ อันนี้เป็นคำแนะนำของท่านที่ท่านเก่งที่สุด แทนที่จะบอกว่าพระจะพาเจ้าไปสวรรค์ไปนิพพาน คนที่ไม่เคยเห็นสวรรค์ไม่เคยเห็นนิพพานจะมีประโยชน์อะไร ถ้าบอกกันแต่เพียงว่าพระจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บหาย เวลานั้นร่างกายมันเจ็บหนัก ตัวทั้งตัวเจ็บไปหมด แม้ว่าแม้ว่าผ้าที่จะนุ่งขมวดก็ไม่ได้คาดเข็มขัดก็ไม่ได้ เพื่อเป็นการป้องกันความอาย ก็เพียงแต่ว่าผ้าแปะไว้บนท้องเฉยๆคลุมขา ตอนนี้บรรดาท่านทั้งหลาย จงพิจารณาหาความจริงว่า ทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นในระหว่างจะตายมันมีทุกข์ขนาดไหน ความจริงความเจ็บปวดในร่างกายมันมีอย่างสาหัสยังมีมันมีอย่างสาหัส ในขณะที่ภาวนาไปภาวนาไป ใจจับที่พระพุทธรูป ลืมตามองดูพระมีความชื่นใจ กลิ่นหอมของธูปกระแจะก็มีความทำให้สุขใจ เมื่อภาวนาไปใจก็รักในพระเห็นพระสวยขึ้นสวยขึ้นตามลำดับ ลืมตาเห็นพระพระก็สวยหลับตาจิตใจยังนึกถึงภาพพระเป็นปกติ เห็นพระมีความสวยสดงดงามแต่ถ้าว่าความสวยของพระ จะสวยขนาดไหนนั่นไม่สำคัญที่สำคัญที่สุดก็เพราะว่าเวลานี้เวลาหมดเสียแล้ว ใกล้ที่เป็นจะเป็นเวลาเจริญพระกรรมฐานก็ขอหยุดเรื่องราวของผมไว้แค่นี้ก่อน ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรผู้รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี